นักเรียนอ้างตำรวจซ้อมทรมานให้รับสารภาพเป็นคนร้ายกระชากสร้อย
เขาก็สั่งให้ผมเนี่ยนั่งลงกับพื้นจับใส่กุญแจมือไขว้หลังแล้วก็ตะโกนบอกคนข้างนอกว่าให้ไปเอาถุงมาเขาก็จะเอาถุงครอบจากด้านหน้าพอครอบเสร็จเนี่ยเขาก็จะ เอามือเนี่ยรวบรวบปากถุง
ครอบอยู่นาน
ก็จนกว่าผมจะจะชักนะครับ
หกปีจากการร้องเรียนไปหลายหน่วยงานไม่มีความคืบหน้าจนต้องฟ้องศาลเพื่อขอความยุติธรรม
ผมต้องทำหนังสือร้องไปที่ปปทถึงสี่ฉบับดำเนินการอยู่เกือบสองปี
ติดตามข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ก่อนศาลจะพิจารณาคดีในรายการ Spring Report ตอนซ้อมทรมานนักเรียนให้รับสารภาพเป็นผู้ต้องหาวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปทาง Spring News